สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาวหนองคายนะครับตอนนี้ ผมกำลังเดินทางไปส่งเสบียงให้ กับหัวหน้าเผ่านะครับ พี่วุฒิพี่วานนะครับทัวร์ก๊าบๆเนาะตอนนี้เป็นพัก อยู่ครัวไม้น้ำ บ้านม่วงอำเภอสังคมเนี่ยกำลังเดินทางไป ใกล้จะถึงแล้ว ครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วครัวไม้น้ำ เออ มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวหัวหน้าเผ่าเขาพักพิเศษ ครับตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ จอนี้นะคือเต็นท์หัวหน้าเผ่า เฮีย น้ำลงเยอะมาก โอ้ ครับจัดการกางเต็นท์
โอเคนะ
เออใช่มันเหมือนแบบ recharge อะ เมื่อวานจิตตกมากอะ
ก็ก็ดีก็ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นการตัดสินใจที่ดีคือเรายกข้ามแก่งมาเลย จบ เราไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องนั้นแหละ ทำจิตใจตอนนี้ให้สงบให้มีสมาธิกับการเดินทางครั้งต่อไป
เออ
แค่นั้นพอครับ
ต้องสู้ต่อวันพรุ่งนี้ เราหนีข้ามเกาะมาแล้วยังไงก็คืนนี้
ครับขอแบบวันนี้ใจสามยามดึกไม่มีนะครับแล้วก็อย่าอย่าเห็นพวกครูลำบากเลย ตอนนี้ พวกครูเสี่ยงตายเหอะ <laughs> ไม่ใช่แค่ลำบากอ่ะ
<laughs> ไป
มามาพี่บ้ากินข้าว
คืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์แล้วกันกินข้าวกัน ก็แก๊กก็แก๊ก
เหลือก็ห่อขึ้นเรือพรุ่งนี้เรา
ครับ ตอนนี้หัวหน้าเผ่าก็ได้นอนพักผ่อนแล้วนะครับ แล้วเราก็จะเก็บของเก็บอะไรพรุ่งนี้เช้ามาเจอกันนะครับ ติดตามด้วยนะครับผม ถ้าจะลำบากแต่ว่าผ่านช่วง เลี้ยวร้ายมาได้แล้วครับ ต่อไปก็จะเป็นทางสะดวก แก่งหินหมดแล้ว ครับ เจอกันนะครับผม ครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ ดึกแล้วเนาะใกล้เวลานอนแล้วครับผม อ่าพี่วุฒิพี่บาทเพิ่นนอนตั้งแต่ สี่ทุ่มเนาะสี่ทุ่มเพิ่นเข้านอนแล้วเพราะว่าพักผ่อน เมื่อยครับ เพิ่นผ่านไอ้ แก่งที่ยากๆที่แบบ เสี่ยงกับอั่น ชีวิตเลยล่ะเพิ่นว่า กลัวมาเลยถ้าผ่านจุดนั้นได้เออ ตอนนี้เพิ่นพักผ่อนเพิ่นมาถึงนี่ตั้งแต่บ่ายโมงก็เลยขอพักตรงนี้ อันนี้ก็นอนละเดี๋ยวผมก็ จะเข้านอนแล้วครับมื้ออื่นเช้าว่าเป็นจั่งใดเดี๋ยว ค่อยส่งเพิ่นขึ้นไปอ่าค่อยส่งเพิ่นลงเรือ แล้วเราค่อยกลับนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับถ้ามาคลิปนี้ เดี๋ยวขอนอนกันนะครับสวัสดีครับ ครับผมตอนนี้เวลาเจ็ดโมง อ่า ตื่นตื่นตื่น บรรยากาศข้างนอก ตอนนี้กำลังทำกาแฟ กาแฟกาแฟ แล้วบรรยากาศ
ตื่นมาแบบขยับตัวไม่ได้ยืนอยู่ท่านี้แหละ แล้วก็งูเลื้อยทั้งงูทั้งตะเข็บตะขาบ
พญานาคหรือเปล่าพญานาคหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย ขยับไม่ได้แล้วก็เฮ้ยมีกูไม่เชื่อมึงหรอกกูปิดมุ้งอยู่มึงเข้ามาไม่ได้แล้วก็อ่ากล้ามเนื้อคลายแล้วค่อยออก มึงอย่ามาอำกู
เหล้าเนี่ยดีกว่าเบียร์ เยอะเลย หนึ่งไม่ทำให้แสบไส้กรดไหลย้อน เมื่อวานนี้กินเบียร์กรดไหลย้อนเยอะใช่ไหม แล้วก็พักไปสักพักกินคงกินข้าวอะไรสปอนเซอร์ก็มาก็ดี พี่จ่ายค่าเบียร์ผมแล้วกัน
ครับผมตอนนี้เก็บของนะครับ นี่กำลังเก็บของกัน เก็บของเตรียมเดินทางครับ ผมจะกลับบ้านส่วน เอาพี่ๆจะเดินทางต่อนะครับ ตอนนี้เก็บของเรียบร้อยครับผม
มา เดินทางต่อครับโอ้ยขอบคุณมากครับพี่เอก
ครับผมสวัสดีครับ
ต้องขอบคุณพี่เอกมากเลยนะครับ
ครับ
ฝ่ายสนับสนุนเสบียงของพวกเรา น้ำแข็งน้ำมะตูมพร้อมผักเผือกตอนนี้เราเต็มละ
ครับผม
อ่าก็ ถ้าใครแวะมาแถวหนองคายปากชม
ใช่ครับ
สังคมก็
ทักหาได้ครับ
พักได้นะครับ
หามิลานสีชมพู
ใช่
ใช่ครับมีล่าสีชมพูจำไม่ง่ายเลย
หาง่าย
เอฟซีเขารู้อยู่เราก็ต้อง
ครับครับ แถวนี้ แถวนี้เพื่อนก็รู้แล้วครับเพราะว่ามาบ่อย
ใช่ไหมครับเราก็ต้องขอขอบคุณหมอพิพัฒน์มากนะครับที่
ครับ
วันนี้ แกสปอนเซอร์เรื่องที่พักเรื่องอาหารเรื่องน้ำมะตูมให้หมดเลยตรงนี้ต้อง ขอบคุณครับไหว้สวย
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ๆอ่าเราต้องไปแล้วนะ
ครับผม ครับครับเดินทางปลอดภัยครับพี่ครับ
ต้องไปแล้วนะ วิถีชีวิตคนเร่ร่อน
อันนี้เลี้ยงดีๆนะครับ
อ่าโอ้ไม่ได้ไม่ได้นั่นแหละ
ต้นไม้
อยากกินสเต็ก
ห้ามหล่นห้ามหล่นอันนี้ต้องไปให้ถึง
รีบทำกินก่อนเนื้อเน่าแล้วพี่
ถังน้ำแข็งเขียวไปไหนวะ
ข้างหลังนี่ กินแต่เช้าเลย
ต่อเราพี่บัสเข้าสู่โหมด
ไปเลย
อะไรนะคนเล่ร่อนต่อไป
<laughs> ต่อไปก็หานอนวัดนะพี่แถวนี้มีแต่วัด
ก็คงนอนวัดนะฮะ
<laughs>
อ่ะตรงนี้ออกไปไม่ได้แล้วใช่ไหม
ไม่ได้ครับต้องออกไปข้างนอก
ออกไม่ได้ครับนู่นไปออกร่องน้ำ นี่ออกตรงนี้ตรงกลาง
ไปแล้วครับ <laughs> ลืมแก้ชื่อ อ่านเสื้อ ไปแล้วครับผม ทัวร์ก๊าบๆ ออกเดินทางต่อครับ จุดหมายคืออุบล เออ